มันยังมีหน้ามาบอกว่ารัฐบาลหรือศาลนี่ปล้นเอาเงินมัน พี่น้องครับ มันพูดได้อย่างไรว่าปล้นเอาเงินมัน ผมยกตัวอย่าง ทักษิณเนี่ยมันก็เหมือนกับโจรสลัดพี่น้องครับ เหมือนโจรสลัด ในแต่ละวันไม่ต้องทำอะไรพวกโจรสลัดหาปล้นในทะเล ปล้นเรือลำไหนได้ทรัพย์สินก็ไปกองไว้ในถ้ำ ปล้นเรือลำนั้นมันได้ทรัพย์สินมาก็ไปกองในถ้ำทรัพย์สินพอกพูนเยอะขึ้นมาในถ้ำมันเยอะจนกระทั่งโจรนี่มันคิดว่าทรัพย์สินของมันนี่ทั้งหมดคือของมัน ทั้งที่ก่อนจะเป็นของมันน่ะมันเป็นของเรืออื่นๆซึ่งมันปล้นเขามา ถูกไหมครับนึกออกไหม แล้วพอวันดีคืนดี เจ้าหน้าที่ตำรวจสากลมาทลายโจรสลัดแก๊งทักษิณนี้ บุกเข้าไปในถ้ำ ไปยึดเอาทรัพย์สินซึ่งมันกองไว้ สะสมไว้จากการปล้นหลายครั้ง แล้วมาคืนให้เจ้าของเขา มันยังบอกว่าของกูของกู ไอ้นกเขาเอ้ย เห็นไหมครับนี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลย มันมาเป็นของมึงก็ตอนมึงปล้นเข้ามาแล้วมาอยู่ในถ้ำของมึงความจริงมันไม่ได้มาเพราะน้ำพักน้ำแรงมันเป็นน้ำพักน้ำแรงจากการไปปล้นมา นานเข้าก็ว่าเป็นทรัพย์สินตัวเองพอเขายึดบอกว่านี่มันทรัพย์สินของผม เจ้าของทรัพย์เข้าไปคืนมันยังบอกว่าไปปล้นทรัพย์ของมัน นี่แหละครับ เพราะฉะนั้น อยากจะเรียกร้องให้ไปยังรัฐมนตรีทุกท่าน เห็นแก่ประเทศชาติเถอะครับ อย่าไปอ้างอยู่เลย ไปอ้างว่าต้องมาจากการเลือกตั้งต้องรอรัฐบาลรักษาการ ช่วงนี้ อย่าคิดว่าเขาจะทำอะไรพวกคุณไม่ได้สวเขากำลังหาช่องทางอยู่ว่าเขาจะจัดการพวกคุณอย่างไร วันนี้คุณวิชามหาคุณ นะครับกรรมการปปช.และเป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ คุณปรีชาก็พูดไว้ คุณวิชาก็พูดไว้ชัดเจน บอกว่ารัฐธรรมนูญมันไม่มีทางตันหรอก มันไม่มีทางตัน ไม่ใช่ว่านายกรัฐมนตรีจะต้องมาจากสสอย่างเดียวสสอย่างเดียว มันมีทางออกของมันอยู่ ท่านก็บอกว่าให้หาเอาผมพูดไม่ได้ ถ้าผมพูดไปเดี๋ยวมันก็มาด่าผมอีกหาว่าผมไม่เป็นกลาง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น พวกคุณน่ะ เชื่อเข้าเถอะเชื่อไอ้นักกฎหมายกำมะลอ เดี๋ยวนี้ ผมจะบอกให้ ว่าพวกคุณทั้งหลายคุณทักษิณเอ๋ย นะครับ คุณจะทุ่มเงินมาเท่าไหร่คุณก็ทุ่มมาเถอะครับ วันใดที่เงินคุณจะหมดนั้นนะไอ้พวกเสื้อแดงทั้งหลายหนีจากคุณหมดครับ มันคือพวกเห็บพวกหมัดพวกเหา มันเกาะหมากินอยู่พี่น้องครับ เมื่อไหร่ที่หมาตัวนี้มันป่วยมันโซมันทำท่าจะตาย หมัดมันไม่ตายกับหมาหรอกครับพี่น้องครับ หมัดมันกระโดดหนีเห็บมันก็หนีเหามันก็หนีหมด มันก็ปล่อยให้หมาเป็นซากตายอยู่ริมถนนนั่นแหละ คุณทักษิณคุณก็ไม่แตกต่างจากนี้หรอก คุณเห็นไหมครับเฟอร์ดินานด์มาโกส ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ใครจะคิดว่าจะล้มได้ ในที่สุดก็ไม่มีแผ่นดินอยู่และก็ตายอยู่ต่างประเทศ คุณก็กำลังจะเป็นคนต่อไปคุณทักษิณ เลิกรังแกประเทศเสียทีเถอะ เลิกเอาเปรียบประชาชนเสียทีเถอะ เมื่อไหร่ที่คุณหยุดจ่ายเงินให้พวกเสื้อแดงที่ถนนอักษะคุณเชื่อผมไหมล่ะทักษิณ เมื่อไหร่ที่คุณบอกว่าห้ามจ่ายเงินให้ถนนอักษะผมว่าไม่เกินพรุ่งนี้จะไม่เหลือ แม้แต่คนเดียวจะเหลือแต่เศษขยะอย่างที่มันเคยทำไว้นั่นแหละ จะไม่มีใครอยู่หรอก เชื่อผมเถอะคุณทักษิณ คุณไม่มีทางจะลบชนะประชาชนหรอก ประชาชน เท่านั้นคือผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน พี่น้องครับ กวีเขาเขียนไว้ เขาบอกว่า ไม่มีอำนาจใดในโลกล่า ไม่มีอำนาจใดในโลกล่า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ เห็นไหมครับผู้ปกครองมันก็หมุนเวียนกันมาบริหารประเทศหมดวาระก็ไป นะครับก็หยุดอย่างป๋าเปรมอย่างนี้นี่แหละครับมันก็มีคนใหม่ขึ้นมาผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศหน้าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชน ย่อมจะมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน รู้ไหม ทักษิณ รัฐบาลของคุณมากับน้ำท่วม ตอนไปไปพร้อมกับแผ่นดินแยกธรณีจะสูบพวกคุณ มันแยกอยู่ทั้งบ้านคุณนั่นแหละ พระธาตุดอยสุเทพ ยอดฉัตรก็ยังหักยังเอียงเลย เผลอๆถ้าคุณอยู่ตอนนั้นป่านนี้ ธรณีสูบไปแล้ว เพราะฉะนั้นฟ้าสีทองผ่องอำไพมันจะมาเมื่อไหร่วันที่ 27 พฤษภาคม อีกไม่กี่วันนี่แหละครับพี่น้องครับลุกขึ้นมาออกมากันเยอะๆมาต่อสู้มาขับไล่รัฐบาลเผด็จการขับไล่รัฐบาลทรราชออกไปแล้วประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินขอบคุณครับ
แม่ปู่ย่าตายายทั้งหญิงทั้งชายระดมกันออกมาคนตุลาคนเดือน